รู้สึกว่าเขาเขาพยายามให้เห็นว่ามันมีทางเลือกนะ มันไม่ได้ ไม่ได้ทางตันอะทุกอย่างมันยังมีทางออก มันยังมีเวให้เราไปได้ แค่ถ้าเราจะไปขอไปให้แบบให้เต็มที่ให้ดีที่สุด แล้วก็ มั่นใจจริงๆว่าเราจะไปได้อะเราจะทำสิ่งนี้จนจนเราใช้ชีวิตกับมันต่อไปได้เรื่อยๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฌอรับบทเป็นครูโกะนะคะ เป็นครูใหม่ไฟแรงที่เข้ามาในโรงเรียนแล้วก็เรียนรู้ว่าการจะเป็นครูที่ดีนั้นต้องทำยังไง เป็นคำถามของตัวตัวโกะ เองว่าการเป็นครูที่ดีคือยังไง อะไรที่เหมาะกับเด็กที่สุดในการที่จะทำให้เขาเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆไม่ยากมากค่ะ เพราะว่ามันมี part ที่ที่ที่เฌอรู้สึกว่าเฌอเป็น energy ครูโกะอยู่ แต่ครูโกะไม่ได้เป็นเฌอร้อยเปอร์เซ็นต์หรือมีบาง part ที่เฌอก็แบบเฌอก็ไม่เป็นครูโกะเหมือนกันในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ energy ความเป็นลูกเจี๊ยบเป็นความที่แบบพยักหน้ากับทุกเรื่องได้ค่ะได้ค่ะ ลองลุยทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยของครูโกะก็มีมี part ของเฌอเหมือนกันที่ที่เป็นแบบประมาณนั้นอยู่ จะผสมผสมแล้วก็มีตัวบทเข้ามาผสมผสมเข้ามาบ้าง แล้วก็มีความ ชื่นชื่นชมคุณครูของตัวเองอยู่แล้ว เคยมีไอเดียเหมือนกันตั้งแต่เด็กๆว่าถ้าเกิดฉันสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานใดสายงานหนึ่งได้อะไรเงี้ยเราก็อยากจะถ่ายทอดให้คนนำข้อมูลที่เรามีเนี่ยไปต่อยอดหรือพัฒนาเขาต่อไปได้ เพราะเรารู้สึกว่าเราได้รับจากครูของเรามาเยอะ ในทุกช่วงวัยจะมีสักคนสองคนที่เป็นแบบแรงบันดาลใจให้ไม่มากก็น้อย รวมถึงครูหลายๆท่านที่เป็นครูสอนหนังสือเรา เราก็จะแบบ appreciate เขาจังเลยอะไรเงี้ยเคยมีความตั้งใจที่แบบเออถ้าถึงวัยหนึ่งเกษียณแล้ว คงจะเป็นคนที่เกษียณแบบไปสอนหนังสือเด็กอะ
เขามีความเป็นครูอยู่ในตัวเอง
ใช่แล้วจริงๆเฌอก็เคยเป็นครูสอนพิเศษน้องๆประถมอะเคยเคยสอนพิเศษน้องๆประถมน้องๆมัธยมก็เคยสอน ไม่มากก็น้อยแบบสอนพิเศษตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงนั้นทำงานเองอะไรประมาณเริ่มทำงาน แล้วก็เป็น ที เอ ผู้ช่วยแลบของอาจารย์อีกตอนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอมาเล่นแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่ามันหนักกว่าที่เราคิดค่ะ <laughs> การเป็นครูมันเหนื่อยกว่าที่คิดแล้วยิ่งยิ่งยิ่งครูในรูปแบบที่โกะเขา เขาเข้าไปเจอเขาเข้าไปลองอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าระบบระบบโรงเรียนแบบระบบใหญ่ที่เด็กหลายคนกับครูอาจจะอัตราส่วนที่น้อยกว่ากันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยกว่าที่คิดการตรวจการบ้านร้อยกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบโอ้ไม่ง่ายแฮะเพราะว่ามันมันมันเยอะจริงๆสำหรับครูที่เขาต้องนั่งตรวจอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบโอเคเราพอจะเห็นภาพ ข้อจำกัดบางอย่างที่มันมีอยู่และอะไรบางอย่างที่น่าจะปรับเปลี่ยนได้บ้างเรื่องนี้ได้ได้ใส่สิ่งที่เป็นข้อมูลของระบบการศึกษาในหลากหลายรูปแบบ ให้ให้ให้เห็นด้วยว่าอ่ะมันมีการเป็น project base นะมี child center นะมีเป็นทางเลือกเป็น general education ในเลือกหลากหลายสายอะไรเงี้ยแล้วก็ในโรงเรียนมีรูปแบบไหนได้บ้างที่จะสนับสนุนเด็กให้ ให้ให้เป็นไปตามที่เขาไปได้ ทางเลือกของเขามีอะไรบ้าง ตัวครูโกะสักพักหนึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยเขามีทางเลือกอะไรที่เขาสามารถทำได้บ้าง จริงๆยังมีโรงเรียนอีกหลากหลายแบบที่อาจจะเหมาะสมกับเด็กที่แตกต่างกันไป อีกด้วยเหมือนกัน เฌอกลับไปเป็นเด็กสิบห้าได้ค่ะ <laughs> ในวัยนี้เฌอเป็นความภูมิใจมากเลยที่กลับไปว่าโอ้เนียนอยู่นะเนี่ยเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็อยากให้คนเห็นว่าเฌอกลับไปเล่นบทแบบตอนเด็กก็ได้ตอนโตขึ้นมาก็ยังเล่นได้เราก็แบบพัฒนาตัวละครก็เล่นได้นะแบบตั้งแต่ไม่เก่งจนเก่งแล้วก็มีความโก๊ะโก๊ะเป็นความสดใสนะเริงอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่ง challenge กับเฌอมากยากยากเฌอทำได้ไงเหรอคะพยายามจำค่ะว่าช่วงไหนเป็นยังไงแต่โชคดีที่ในกองเขาก็จะมีการช่วยบอกว่าอ่ะอันเนี้ยทรงผมเป็นตัวช่วยบอกอันหนึ่งแล้วก็มีเลเวลเขาจะเรียกเวลศูนย์เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามมีสามเวลโกะจะมีสามเวลในในในชีทที่เขาเขียนว่าแบบวันนี้จะถ่ายเวลไหนบ้างหนูก็จะดูก่อนอ๋อตอนนี้เวลสาม character มันประมาณนี้นะมันโตแล้วอ่ะเวลสองมันกลางๆมันยังไม่เก่งมากแต่มันก็ดีขึ้นแล้วมันสอนได้แล้วเวลศูนย์ก็คือแบบโอ้ทำอะไรไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลหนึ่งก็แบบยังตื่นเต้นสั่นๆสั่นๆแต่พยายามจะทำอะไรอย่างเงี้ยเบลออยู่บ้างค่ะแต่ก็จะถามเขาว่าเหตุการณ์ก่อนหน้าคืออะไรนะแล้วหลังจากนี้ฉันต้องไปทำอะไรนะผ่านเหตุการณ์สำคัญอะไรมาแล้วบ้างนะที่ทำให้โกะเขาโตขึ้นก็จะต้อง remind ด้วยว่าจุด mark สำคัญของแต่ละคนว่าอ๋อ อี พี นี้เขาเจอเรื่องนี้ อี พี นี้เขาเจอเรื่องนี้ตอนนี้เรากำลังถ่าย อี พี ตรงกลางระหว่างตรงนี้นะเราเอาแค่นี้ก่อนนะอันนี้ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ตัวละครเยอะมากกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ <laughs> แล้วก็มีทั้ง part ของการเป็นของน้องๆเด็กๆแล้วก็ part ของผู้ใหญ่ที่เป็นคุณครูโกะมันคือตรงกลางที่คอยแบบประสานมาเด็กยังไงบ้างผู้ใหญ่เขาต้องยังไงบ้างเป็นเป็นคนตรงกลางที่แบบอยากให้ทั้งสองฝั่ง ไปด้วยกันได้แล้วออกมาผลลัพธ์ที่ที่พอดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็จะเจอผู้ใหญ่แบบใจร้ายก็มีผู้ใหญ่ที่ใจดีก็มีเด็กที่ดื้อก็มีเด็กที่แบบแปลกแยกก็มีเด็กที่โอเคก็มีอะไรเงี้ยมันมีความหลากหลายซึ่งมันเหมือนกับ สังคมที่เราเจอกันจริงๆแล้วก็อาจจะสะท้อนให้คนรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ เราก็เจอเหมือนกันนี่นาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่เราเจอคนเดียวเป็นกำลังใจให้ได้ว่าเออมันมีคนที่เจอเรื่องประมาณนี้ใกล้ๆกับเราก็มี ตัวเฌออยากให้เห็นความหลากหลายค่ะตัวเฌออยากให้ รู้สึกว่าตัวเราอ่ะได้ได้เรียนรู้มาในในรูปแบบที่ ค่อนข้างโชคดี ที่ที่เจอความหลากหลายของของการเรียนตั้งแต่ระบบแบบนั่งเรียนในห้องแล้วครูเปลี่ยนเวียนเข้ามาระบบต่อมาเป็นระบบ project base ก็คือเรียนเป็นหัวข้อหัวข้อแล้วทำทุกเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อนั้นทำให้เรียนรู้การทำงานที่ค่อนข้างหลากหลายมากขึ้นแล้วก็มาเป็นมหาลัยก็จะเป็นระบบที่เลือกเรียนว่าเราจะเรียนอะไรเราจะมีอะไรบ้างแต่ก็มี general education ที่ทำให้เราได้เรียนที่มันนอกเหนือจากสายที่เราสนใจด้วย มันก็เลยต่อยอดกันไปได้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย อันเนี้ยในเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเขาเขาพยายามให้เห็นว่ามันมีทางเลือกนะ มันไม่ได้ ไม่ได้ทางตันอะทุกอย่างมันยังมีทางออก มันยังมีเวให้เราไปได้ แค่ถ้าเราจะไปขอไปให้แบบให้เต็มที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ มั่นใจจริงๆว่าเราจะไปได้อะเราจะทำสิ่งนี้จนจนเราใช้ชีวิตกับมันต่อไปได้เรื่อยๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกำลังใจแล้วกันเป็นกำลังใจเป็นซีรีส์อบอุ่นน่ารักมีความหวานแหววมี part กุ้งกิ้งมุ้งมิ้งมี part ซีเรียสมี part นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ครบทุกรสค่ะครบทุกรสเพราะร้องไห้เยอะมากค่ะ
อ้าวจริงเอาเฌอต้องลองจะไม่มีบทที่ sensitive
<laughs> ฉันร้องไห้เยอะมาก
หนักมันยากไปสำหรับฉากซีนร้องไห้
ใช่หนักยากมากซีนตอนเด็กอะเนี่ยคือด้วยความต้องกลับไปเด็กสิบห้าสิบหกอะแล้วเขาแบบเจอเหตุการณ์ใหญ่คือรถคว่ำแล้วครูเสียชีวิตอะโอ้เด็กสิบหกตอนนั้นที่เจอแล้วมันเป็นปมในใจของตัวโกะ มาโดยตลอดอะไรเงี้ยทำให้เขาไม่มั่นใจทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเป็นการตอบแทนครูเขามากกว่า เออ มันก็มี part ที่เขาจะก้าวข้ามตรงนั้นได้หรือเปล่าว่าเขาอยากเป็นครูเพราะตัวเขาเองหรือเพราะเขาแค่รู้สึกผิดจริงๆก็เป็นซีนดราม่าทั้งหลายแหละค่ะเพราะว่า
อย่าง
จะเจอไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นคน sensitive กับการร้องไห้ขนาดนั้น <laughs> ก็เลยแบบถ้าถ้ามันไปแล้วมันไปถึงอ่ะมันก็ไปได้แต่จะใช้เวลานิดนึงยังไม่ได้เร็วมากอะไรเงี้ยแล้วก็จะรู้สึกว่า เราค่อนข้างเครียดกับกับซีนเหล่านี้อะไรเงี้ยดีใจที่ที่ที่ผ่านมาเราทำค่อนข้างโอเคได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็คนก็เอ็นดูรู้สึกไปตามตัวละครได้หนูก็ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าเราก็กลัวว่าเราจะ express ใน part เศร้าเศร้าของโกะได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆธีมหลักคืออยากให้ทุกคนมาตามหาคำว่าครูที่ดีคืออะไร จริงๆเลยนะแบบครูที่ดีคืออะไรนะอะไรเงี้ยเพราะคำคำถามหลักของเรื่องไม่ใช่ธีมหลักแบบขนาดนั้นแต่แบบคำถามหลักของเรื่องที่ที่ครูโกะกำลังพาทุกคนไปเรียนรู้ ตามตามตัวละครตามเรื่องทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ได้เจอความหลากหลาย challenge ว่าแล้วครูที่ดีของเขาคืออะไร แต่ละคนมีคำตอบที่แตกต่างกันค่ะเฌอรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าคือครูที่ดีของเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่การที่มีครูแบบครูโกะที่เป็นครูที่ใส่ใจน้องๆแต่ละคนจริงๆเด็กๆแต่ละคนจริงๆมันช่วยให้ ช่วยให้ทั้งตัวเด็ก happy กับสิ่งที่เขากำลังทำกับ เขาได้เจอใน part ที่เขาอยากจะไปได้จริงๆมีคนส่งเสริมเขา ได้ไม่มากก็น้อยจริงๆค่ะ
เหมือนซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เหมาะสำหรับครอบครัวด้วยนะ
ใช่
ใช่ไหมมันเหมือนจะสะท้อนบางเออ
พ่อแม่ก็ได้สะท้อนให้น้องๆให้ให้ให้ได้เห็นว่าจริงๆเด็กก็มีความเครียดในแบบของเขา แล้วก็มีความแบบอยากช่วยอยากทำให้ดีอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบตั้งใจจะเกเรตั้งใจจะนู่นจะนี่หรอกบางอย่างก็แค่แบบโอเคเขาอาจจะดื้อด้วยหรือเป็นวัยเขาที่แบบ เราต้องเข้าใจเขานิดนึงแล้วต้องให้พื้นที่เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คอยประคับประคองอยู่ข้างๆซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงให้เด็กๆเข้าใจคุณครูด้วย ถ้าเด็กๆดูว่าแบบงานครูเขาก็ใช่ย่อยนะ เราก็ต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเหมือนกัน หนูก็มีความรู้สึกว่าฉันอยากกลับไปเป็นเด็กใหม่ เพื่อที่จะเป็นเด็กที่น่ารักกับครูเรากว่านี้สักนิดหนึ่งก็จะดีนะ เพราะว่าครูเหนื่อยมากเลยที่ต้องคอยตอบคำถามเฌอเดี๋ยวตอนเด็กเฌอเป็นคนที่ไปถามไปหาครูบ่อยมาก ใช่เจ้าหนูจำไม่แล้วก็ชอบแบบทำไมอะครูทำไมต้องมันต้องอย่างนี้อะ แล้วนี้เราจะทำไงต่อแล้วครูก็จะแบบ เออนะครูก็เหนื่อยจากการสอนทำอย่างอื่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเราค่อนข้างเป็นคนไปทำให้เวลาในชีวิตของครูเขาน้อยลงเหมือนกันนะ <laughs> Thank you Teacher นะคะ on air ทาง True ไอ ดี นะคะ ตอนนี้ปล่อย part ที่สองมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครรอดูอยู่ ที่ว่ายังไม่ดู part แรกเพราะ part สองยังไม่มา ตอนนี้นะคะ ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบหก คุณดูได้รวดเดียวทีเดียวที่ True ไอ ดี ได้แล้วนะคะ ฝากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครูที่ดีคืออะไร ทุกครั้งที่ฉันถามตัวเองด้วยคำถามนี้ คำตอบก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงวัยและประสบการณ์ ฉันเลือกที่จะเปลี่ยนคำถาม และถามตัวเองใหม่ว่า ครูจะทำให้เด็กมีความสุขในการเรียนได้อย่างไร
ครูจะคอยเอาใจช่วยนะ
ขอบคุณนะคะครู แล้วหนูจะกลับมาหาครูทุกปีนะคะ